มาแล้วนะครับ และแล้ววันนี้ผมก็ได้เจ้าตัว Game and Watch Super Mario นี่จะเป็นเครื่อง Game and Watch นะครับ ที่แบบว่าย้อนยุคมา แต่จะเป็นการเหมือนเอามารีเมคใหม่เรียกว่ารีเมคได้ไหม วันนี้ผมเพิ่งจะได้ตัวเกมมาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวจะมา unbox กันพร้อมๆกันนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนว่าลักษณะกล่องจะนี่เหมือนเขาจะมีเป็นกล่องพลาสติกอีกทีหนึ่งนะ ข้างในจะเป็นกล่องกระดาษ ตอนนี้ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ผมสั่ง pre-order ไปล่วงหน้านะครับ ผ่านทางตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดใครจะสั่งซื้อออนไลน์เนี่ย ผ่านทางเว็บไซต์ของ Nintendo ก็คือต้องบอกเลยว่าของหมดแล้ว นี่นะครับ ลองดูนะ นี่จะเห็นว่ามันจะมีหน้าจออยู่เห็นไหม จะเป็นรูปหน้าจอเกมนะครับ เกมแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเกมกด เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นปุ่มกดแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะครับ มีใครเกิดทันกันกับไอ้เจ้า Game and Watch แบบนี้บ้าง นี่เป็นเกมที่ฮิตมากนะ สมัยที่ผมเรียนตอนช่วงชั้นประถมเนี่ย ก็คือแบบว่าใครมีนี่ก็เจ๋งมากเลย เอามาที่โรงเรียนอะไรเงี้ย มาเล่นกับเพื่อนกัน เอามาโชว์มาอวดกันนะ นี่พอผมเปิดออกมาปุ๊บ จะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นกล่องใส เดี๋ยวผมให้ดูกล่องใสตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวลบก่อนนี่ จะเห็นว่ามันจะใสเลย มองทะลุไปเห็นอีกฝั่งหนึ่ง เวลาเอามาซ้อนผมจะซ้อนให้ดูอีกทีนะ นี่คือตัวกล่องมันนะครับ พอเอาไอ้กล่องใสข้างนอกเมื่อกี้ใส่เข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ ตำแหน่งหน้าจอของเกมเนี่ยมันจะตรงกันพอดีเลยเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้เลย โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรบ้างนะครับ ภายในกล่องนะครับผมแกะเลยนะ นี่ด้านหลัง ดูด้านหลังก่อน ด้านหลังเขาบอกว่ามันจะมีทั้งหมดเหมือนเป็นโหมดต่างๆนะครับ 4 โหมด ก็คือจะมีเกมมาริโอนะครับ มาริโอตัวนี้ก็จะเป็นมาริโอภาคแรก แล้วก็จะมีเป็นมาริโอภาค 2 นะครับ เป็น Super Mario The Lost Level นะครับ แล้วก็เป็น game ball นะครับ อันนี้จะเป็นคลาสสิก น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจนะว่าน่าจะเป็น Game and Watch เป็นยุคแรกเลยนะครับ เป็นเกมแบบง่ายๆ ก็คือเขาจะทำมารีเมคให้เล่นอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นโหมดเป็นนาฬิกานะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ก็ตามชื่อเลยก็คือ Game and Watch ก็คือเป็นเครื่องเกมแล้วก็เป็นนาฬิกาด้วยในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ผมเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่ก็คือกล่องเพิ่งจะได้มาก็แกะกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ดูภายในนะครับ พอดึงออกมาปุ๊บ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมแยกเอาไว้ก่อน ข้างในก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ แบบนี้ คู่มือเขาก็จะมีเป็นสาย USB-C ให้นะครับ สามารถชาร์จแบตได้ตัวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นถ่านกระดุมนะครับ แต่เดี๋ยวนี้จะใช้เป็นเหมือนเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ข้างในตัวแล้วนะ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านแล้วก็ใช้แบบเล่นแล้วก็ชาร์จได้ ผ่านอะแดปเตอร์ ซึ่งในเซตเนี่ยที่ผมได้มาจะมีอะแดปเตอร์ให้ด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนหลังแล้วกันนะ เอามาดูข้างในมีอะไรแล้วก็จะให้สาย USB-C มานะครับ ข้างหนึ่งเป็น USB ข้างหนึ่งเป็นหัว USB-C นะ ก็เอาไว้ชาร์จได้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะ ไป ต่อออกพวกจออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องเล่นผ่านจัง ตัวเกมนี้เลยนะครับ แล้วมันแกะยังไงเนี่ย นี่ใหม่จริงๆนะ เพราะผมก็เปิดพร้อมๆกันกับเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้เลย นี่แกะออกมาอย่างนี้ดูนะครับว่าข้างในเขาให้อะไรมาไม่มีอะไรละข้างในก็เป็นกระดาษธรรมดานะครับ ผมเอาออก นี่ในซองก็จะเป็นตัวนี่ครับ Game and Watch นี่หน้าตา ผมไม่แน่ใจนะว่านี่จะมีแบตหรือเปล่า อันนี้คือด้านหน้านะให้ดูกันชัดๆ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ความหนาด้านข้างนี่จะมีปุ่มเปิดด้วยตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีพอร์ต USB-C ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครเคยเล่น Game and Watch นะครับ ตรงนี้จะมี ฝาเปิด ตรงนี้เป็นฝาแบบเลื่อนๆเนี้ยนะ สามารถใส่ถ่านแบบถ่านกระดุม 2 อัน ผมจำไม่ได้แล้วว่าถ่านนี้รหัสอะไรอะนะ จะใช้ถ่าน 2 ก้อนนะครับ เป็นถ่านกระดุม แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นขาสำหรับเอาไว้ให้ตัว Game and Watch เนี่ยสามารถตั้งบนโต๊ะได้ เพราะว่ามันสามารถเป็นนาฬิกาปลุกก็ได้นะ เมื่อก่อนเนี่ยก็เคยเอามาใช้เป็นนาฬิกาปลุกอะไรแบบนี้ แต่นี่เขาคงตัดไปหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดจะทำเหมือนสมัยก่อนอะมันก็จะต้องมีไอ้สองอย่างที่ว่านี้ด้วยนะครับ ด้านหลัง อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นพอร์ตอะไรเนี่ย นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีพอร์ตอะไรด้วยหรืออีกอัน เดี๋ยวไปดูในคู่มืออีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ สวิตช์ด้านนี้ ด้านข้างนี้ เดี๋ยวลองกด กดแช่มาจะเห็นว่านี่ขึ้นมาเป็นรูปมาริโอเลย เห็นไหม เขาบอกว่าให้กดปุ่ม time ผมกด time นะ นี่ก็คือเวลานะครับ แล้วผมตั้งเวลายังไง เซต อันนี้จะมีปรับเสียงนะครับ อันนี้คือปรับเสียงผมปรับไว้ดังสุด อันนี้คือปรับความสว่างหน้าจออันนี้สามารถทำให้มืดหรือสว่างได้ เอาเป็นประมาณไหนดี อันนี้สว่างจ้าไปนะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ จะได้เวลาดูก็จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเซตเวลาหน่อยนะ ตั้งเวลายังไงเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนฉากได้เนี่ยนะ ผมกดที่ปุ่ม time มันจะเปลี่ยนฉาก ตั้งเวลาไม่เป็น ทำไงวะ เดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันนะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าตั้งเวลายังไง ยังเป็น 12 อยู่นะครับ ลองมาดูในส่วนเกมนะครับ ผมกดที่ปุ่มเกมด้านบนนี้นะ นี่ก็จะมีให้เลือกนะครับ อันบนนี้ก็จะเป็นมาริโอภาคแรกนะครับ เป็นซูเปอร์มาริโอนะครับ อันที่2ก็จะเป็นซูเปอร์มาริโอภาค 2 แล้วก็อันสุดท้ายอันข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือน game ball ที่ว่านะครับคลาสสิกเดี๋ยวผมกดเข้า game ball ให้ดูก่อนนะ นี่คือบอล มีเกม A กับเกม B สมัยก่อนนะครับจะมีปุ่มตรงนี้ให้เลือกเลยเป็นปุ่มเกม A เกม B ความหมายของคำว่าเกม A เกม B เนี่ยคือจะเป็นระดับความยากนะครับ ก็คือเหมือนกับประมาณว่าเป็นโหมดง่ายกับโหมดยากนะเป็นโหมด advance อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นง่ายๆก็เลือกเป็นเกม A อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราก็จะขยับซ้ายขยับขวา อย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บแหมรับลูกบอลอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย อ้าวหล่น เอาจริงๆเกมนี้ผมก็ไม่ทันหรอกผมก็ไม่เคยเล่นนะ ก็เนี่ยก็มีเลื่อนอยู่3ตำแหน่งเนี่ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเป็นตัวมาริโอ เราก็ต้องขยับมือให้ตรงกับตำแหน่งเนี่ยมันจะนับสกอร์อยู่ตรงนี้นะครับว่าเราจะทำได้กี่คะแนน ตรงนี้โอเคเหมือนกับโยนบอลต่อ เดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาเราเล่นไปนานๆเนี่ย อย่างเงี้ย มันเริ่มเร็วขึ้นแล้วเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแป๊บนึงนะ อุ๊ยก็ไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเริ่มเร็วขึ้นละ แบบเนี้ยนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ คือจะบอกว่าเกมลักษณะเนี้ยสมัยก่อนนี่สนุกมากเลยนะ แล้วก็ ถ้าเรามีเอาไปที่โรงเรียนเนี่ยคือจะแบบว่าเพื่อนๆนี่ก็จะมารุมล้อมกันเพราะว่า มันเป็นความบันเทิงในสมัยก่อนนะครับที่มันไม่เหมือนสมัยนี้ที่เรามีเกมอะไรเล่นกันหลากหลายแล้วนะครับแล้วก็กราฟิกอะไรคงสวยกว่านี้เยอะแต่สมัยก่อนนี้แค่นี้ก็ advance มากแล้วเล่นกันโอ้ได้เป็นเดือนเลยอะ เกมแบบนี้จริงๆมันก็มีรูปแบบหลายเกมนะครับอ้าวโอเคตายพอดี คือมันไม่ได้มีแค่เกมของมาริโออย่างเดียวยังมีเป็นเกมอื่นอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือทาง Nintendo เนี่ยเขาทำมาย้อนให้เป็นเกม Mario เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเหมือนครบรอบ Anniversary ของ Mario อยู่ก็จะทำเป็นหลายแพลตฟอร์มออกมานะครับบนเครื่อง Nintendo Switch อะไรก็เห็นออกมาเหมือนกันเราลองมาดูเป็น Mario 1 หน่อยสิเป็นยังไง เห็นไหมหน้าจอก็จะเหมือนเลยนี่ถ้าใครเล่นพวกเครื่อง Famicom สมัยก่อนนะเครื่อง 8 บิตก็จะ เห็นแบบนี้เดี๋ยวนะมันมี2 player ได้ด้วยเหรอแล้วมันจะเล่นยังไงเนี่ยมันปกติเกมนี้มันเล่นได้คนเดียวนะหมายถึงว่าเจ้าเครื่อง Game and Watch เนี่ย ผมลองเข้าให้ดูนะครับ มีเสียงด้วยได้ยินไหมเนี่ย อันนี้ปุ่มกระโดด โอเค ตัวใหญ่ละ อ๋อ มันต้องกดขึ้นบนด้วยเหรอเวลากระโดดเนี่ย ต้องขออภัยจริงๆ คือผมก็ไม่ได้เป็นเซียนมาริโอนะ โอ้ อันนี้ถือว่าลองเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เรียบร้อย ตายแล้ว อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมให้ดูมาริโอภาค 2 อีกอันหนึ่ง เราสามารถออกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นมาริโอ2เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ลองมาดูว่า หน้าตาเป็นยังไง นี่ก็เป็นเครื่อง Famicom เหมือนกันนะ อ้าวแล้วผมจะเก็บยังไงล่ะเนี่ย แย่ละ แย่ละ เก็บไม่ได้ จบอย่างรวดเร็ว โอเค อันนี้ผมก็จะมาลอง test เล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันที่ใช้งานหน้าตาของตัว Game and Watch นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะเป็นเกมเป็นเครื่องสะสมซะมากกว่านะผมว่านะ เพราะว่า ยุคนี้มันมีเกมที่มันกราฟิกอะไรสวยกว่านี้ แต่ผมก็ได้มาก็ได้ feeling นะเนี่ย ลักษณะแบบหน้ากากที่เป็น เหมือนสแตนเลสเป็นโลหะอันเนี้ย คือเขาทำเหมือนเลยนะ สีอะไรก็เหมือนเนี่ย มันจะเป็นสีพลาสติกแบบนี้เลยอะสมัยก่อนนะครับ เนี่ยผมให้ดูด้านหลังชัดๆ โฟกัสได้ไหม เอียงก็แสงนะจะได้เห็นเป็น Made in China อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้มันเป็น limited นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อนี่ต้องรีบซื้อตั้งแต่ช่วง day one ช่วงนี้ก็ยังพอเห็นมีคนเอามาขาย แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ ที่รับเข้ามาอย่างของผมนี่ซื้อมาก็ มีร้านเกมครับ ในบ้านเราเขาก็เอาเข้ามาเหมือนกัน เพราะว่ามีตัวแทนจำหน่ายนะครับ มันไม่ได้เป็นเครื่องหิ้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ให้มากับนอกจากตัวเกมนี้แล้วนะครับ เขาก็ยังให้เจ้านี่มาด้วย ตัวนี้จะเป็นเหมือนอะแดปเตอร์นะ ผมแกะดูหน่อย เอาไว้ชาร์จไฟนะครับ กับตัว Game and Watch เนี่ย เพื่อที่จะทำให้เรา เล่นได้นานขึ้น ตัวแบตเตอรี่นี่มีอายุเท่าไหร่ผมก็ยังไม่ได้ test เลยนะ เล่นได้นานแค่ไหนอะไรยังไง เพราะว่านี่เพิ่งได้มาแล้วก็มาแกะพร้อมๆกันเลยเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ข้างในนะครับของตัว แบตเตอรี่ของ Nintendo เนี่ยในกล่องก็ไม่มีอะไรละมีแค่นี้เลย นี่ข้างในก็จะเป็นตัวเหมือนอะแดปเตอร์นะครับเนี่ยก็จะเสียบกับสายตรงนี้ แล้วก็พอเอาสายเสียบเข้าไปในพอร์ต USB ตรงนี้ ปลายอีกข้างหนึ่งที่เป็น USB-C ก็จะมาเสียบเข้ากับที่นี่ นะครับก็จะเอาไว้ชาร์จได้ น่าเสียดายนะตั้งไม่ได้ปกติเนี่ยมันจะตั้งกับโต๊ะอย่างเงี้ยได้ถ้าเกิดมันมีขาด้านหลังอะแต่ว่านี่คือเขาเอาออกมันก็ไม่เหมือนกับสมัยก่อนซะทีเดียวนะตอนนี้เวลาเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองดูในคู่มือนะว่ามันตั้งเวลายังไง ตอนนี้ก็เพิ่งจะแกะเลยเหมือนกันยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรเลย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้เอาของเล่นน่าจะเรียกก็เป็นของสะสมนะเพราะผมก็คงจะไม่ได้เล่นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเอามาก็คงจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกอะนะเพราะว่าเจ้าตัวเกมนี้ที่ผมเคยมีตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โหป่านนี้มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เสียดายเหมือนกันนะของผมมีมันก็ไม่ได้เป็นเกมมาริโอนะสมัยนั้นมันเป็นเกมของผมมันเหมือนเป็นเกมหลบ ค้อนหลบครีมอะไรพวกนี้มันเดินวิ่งเข้าบ้านอ่ะเป็นเกมวิ่งเข้าบ้านอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ใครเคยเล่น Game and Watch นะครับจะเป็นเกมอะไรเนี่ยลองฝากทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆเคยเล่นเกมอะไรกันบ้างที่เป็น Game and Watch นะอยากรู้ว่าเป็นเกมที่แบบฮิตกันไหมหรือว่าผมเคยเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับลองมาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางช่องตาตั้มทีวีสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ